จากยุคอากาศที่หนาวเย็น ที่ริมแผ่นน้ำแข็ง อุณหภูมิอาจลดลงถึงลบหกสิบองศา พายุหิมะอาจจะมาที่ใดก็ได้ พัดผ่านข้ามเขตแดนทุนรา แทนที่จะจำศีลในช่วงฤดูหนาวเหมือนกับมามดบรรพบุรุษของมัน แต่แจ็คแรดยังคงคล่องแคล่วตลอดช่วงฤดูหนาวเดินทางไปในระยะทางไกลฝ่าความหนาวเย็นเพื่อหาอาหาร ลมพัดด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดพาเอาหิมะที่แห้งจนไม่เห็นสีขาวเหลืออยู่เพียงไม่กี่วินาทีพายุทำให้ไม่สามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้ แจ็คแรดพบกับอันตรายที่แท้จริง ไม่ใช่จากพายุหิมะ ความมีพละกำลังทำให้แจ็คแรดสามารถทนอยู่ในสภาพอากาศที่รุนแรงกว่านี้ได้ แต่จากผู้ล่าสโนว์สตอกเกอร์ ที่ใช้พายุหิมะเป็นเกราะกำบังย่องเข้ามาใกล้กับฝูง ถ้าหากแจ็คแรดเหนื่อยป่วยหรืออ่อนแอและล้มลงข้างหลังสัตว์ตัวอื่นๆความหายนะก็จะมาเยือน แจ็คแรดแค่มีบาดแผลเท่านั้น แต่สโนว์สตอกเกอร์ก็ไม่เสี่ยงภัยที่จะฆ่าแจ็คแรด มันไม่รีบ มันจะตามรอยเหยื่อไปและรอ จนกระทั่งแจ็คแรดเลือดออกจนตาย สโนว์สตอกเกอร์อยู่ในตระกูลของผู้ล่าที่ดุร้ายมาก พวกมันคือมัสเทลิด อยู่ในตระกูลวีเซล และเป็นวูเวอรีนที่ใหญ่ที่สุด วูเวอรีนคอยกินซากเหยื่อและเป็นผู้ล่ามันกินทุกอย่างที่หาได้และฆ่าได้ ดังนั้นวูเวอรีนมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่รอดได้และปรับตัวให้เข้ากับยุคน้ำแข็งที่กำลังจะมาถึงได้ เพื่อการล่าและฆ่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าตัวมันเอง สโนว์สตอกเกอร์ตัวใหญ่กว่าและน้ำหนักมากกว่า บรรพบุรุษของวูล์ฟเวอรีน แต่มันมีวิธีที่จะเข้าทำร้ายเหยื่อของมันซึ่งใช้มาก่อนหน้ายุคน้ำแข็งนี้ด้วยฟันที่คมกริบเหมือนกับมีด
ในสมัยก่อนนั้นแมวบางชนิดเริ่มวิวัฒนาการฟันของมัน มันใช้ฟันในการฆ่าเหยื่อด้วยวิธีที่คล้ายกัน ฟันของแมวนั้นสามารถทำร้ายเหยื่อตัวโตได้ แม้แต่สัตว์ที่มีขนาดเท่าแมมมอธให้ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงและปล่อยให้ตายจากบาดแผลของมันเอง เป็นครั้งแรกที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีการวิวัฒนาฟัน
สโนว์สตอกเกอร์มีขนที่เท้าเช่นกันเพื่อเป็นฉนวนป้องกันอากาศที่หนาวเย็นและช่วยให้มันยึดเกาะกับแผ่นน้ำแข็งที่ลื่น
เรื่องราวของสัตว์โลกอีกห้าล้านปีข้างหน้าในอนาคตข้างหน้านะครับเห็นไหมครับความเปลี่ยนแปลงของเขาไม่ว่าจะเป็นสรีระอุปนิสัยการดำเนินชีวิตของเขานะครับรวมทั้งสภาวะแวดล้อมต่างๆนั้นเป็นปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงตัวของเขาไปนะครับพัฒนาการเนี่ยให้เขาดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้จนได้นะครับซึ่งเป็นการคาดเดาของนักวิทยาศาสตร์นะครับว่าในอีกห้าล้านปีข้างหน้าเนี่ยสัตว์โลกจะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมทั้งมนุษย์เนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปให้อยู่กับธรรมชาติตรงนี้นะครับเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าอีกห้าล้านปีข้างหน้านั้นมนุษย์จะยังอยู่บนโลกนี้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ในโลกหน้าโลกหน้านี่ไม่ใช่ตายไปแล้วอยู่อีกโลกนึงนะหมายถึงว่าอาจจะย้ายดวงดาวไปหรือเปล่าเอออย่างนี้เป็นต้นนะครับใครจะรู้นะฮะเรื่องราวในอนาคตข้างหน้านี้นะครับไปชมกันดีกว่าครับตอนที่สองของวันนี้ครับสัตว์โลกในอีกห้าล้านปีในอนาคตข้างหน้าครับ
ตึดึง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 จะเอ้ยกล้องวงจรปิดนี่หว่า
เน็ตผู้นำด้านกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง ทั้งกล้องมาตรฐาน Regular Camera กล้องโดม Dome Camera กล้องอินฟราเรด Infrared Camera กล้อง Speed Dome Camera และอุปกรณ์กล้องวงจรปิดทุกชนิด อินเน็กใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูงจากโซนี่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี แข็งแรง ทนทาน ติดตั้งง่าย ชัดเหมือนดูหนังจากแผ่น ดี วี ดี ต้องอินเน็กติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัท
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ พี่เบนนี่ค่ะ พบกับรายการบ้านการ์ตูนและ
ผมไทเกอร์จีมอนครับ
ค่ะ เราทั้งสองคนจะมาพบกับน้องๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาแปดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพี่ไทเกอร์จิมอนมีอะไรมาสอนน้องๆ
เรามีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันครับน้องๆ ส่วนพี่เบนนี่ล่ะครับ
พี่เบนนี่ก็จะพาน้องๆไปผจญภัยกับพี่โกะและของเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ที่ ที ซี ซี ที วีพูดได้ช่องแปดค่ะ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมาย ที่จะมาเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆหนูๆทุกคน สื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซน พบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆ ที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆมากมาย และสนุกสนานไปกับสาระความบันเทิงในรูปแบบคาราโอเกะ มีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี
ตราบใดที่ยังมีแช็คแร็กอยู่ในทุ่งหิมะนี้อยู่ สโนว์สตอกเกอร์ก็ยังคงมีเนื้อที่ดีกินอยู่ โดยปกติพวกมันอยู่เพียงตัวเดียว แต่สำหรับสโนว์สตอกเกอร์ตัวเมียตัวนี้ไม่ได้หาอาหารเพียงพอกับตัวมันเองเท่านั้น มันยังต้องหาอาหารให้ลูกของมันด้วย รังของมันอยู่ในถ้ำที่ไม่ลึกมาก เป็นที่กำบังความหนาวแห่งเดียวที่มันจะหาได้ในภูมิประเทศแบบนี้ แม้แต่ในยุคนี้ลูกของมันยังต้องดุร้าย และแข่งขันกันเอง แต่มันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และเพื่อหาอาหารให้มันกินอย่างเพียงพอแม่ของมันจึงต้องเดินต่อไปเพื่อหาอาหารให้มากขึ้น มันเดินทางออกไปเป็นสิบกิโลเมตรจากรัง ไกลให้ถึงที่ที่เคยเป็นชายฝั่งของฝรั่งเศสมาก่อน ที่นี่ธารน้ำแข็งที่ทอดยาวมาจากภูเขาตอนนี้ทอดยาวลงทะเลแล้ว ช่วงหน้าร้อนเพียงไม่กี่เดือนนั้นทะเลและชายหาดไม่มีน้ำแข็ง ทำให้มีประโยชน์ต่อสโนว์สตอกเกอร์ที่จะเดินทางไกล มีความเป็นไปได้ที่จะหาอาหารอยู่บนชายหาด ปลาวาฬแกเน็ต ยาวสามเมตรมันเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเพื่อหาอาหารและเอนตัวไปตามก้อนกรวด เมื่อดูจากขนาดของมันแล้วความจริงมันคือนก มันวิวัฒนาการมาจากแกเน็ต
แกเน็ตเป็นนกที่รู้จักกันดีในทะเลทั้งแถบเหนือมันมักจะอยู่กันเป็นอาณานิคมบริเวณหน้าผาสูงเหนือทะเล มันเป็นนักล่าปลาที่มีความคล่องตัวมากปัจจุบันนกหลายพันต่างล่าปลาแต่แกเน็ตไม่ธรรมดาเพราะมันดำลงไปในน้ำและว่ายลงไปในน้ำโดยใช้ปีก และด้วยความสัมพันธ์กันนี้มันเป็นนกที่บินได้ดี และเป็นนกที่ว่ายน้ำได้ดีด้วยซึ่งมันยากที่จะทำให้เป็นเรื่องปกติน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศถึงแปดร้อยเท่าความหนาแน่นนี้เป็นตัวกำหนดการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ในทั้งสองที่นั้นเป็นเรื่องยาก
แกเน็ตสามารถพับปีกของมันเข้าไปในร่างกายเมื่ออยู่ใต้น้ำ และกลายเป็นครีบชั่วขณะ มันได้ผลแต่ไม่ดีเท่าที่ควร ปลาวาฬแกเน็ตเลิกบินโดยสิ้นเชิงดังนั้นปีกของมันจึงมีไว้ใช้ในการว่ายน้ำเพียงอย่างเดียวเหมือนกับครีบของสิงโตทะเลหรือเพนกวิน มันสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ส่วนหางนั้น เท้าของมันกลายเป็นหาง ปลาวาฬแกเน็ตตอนนี้ใช้ชีวิตเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่เคยมี แต่มันจะไม่เกิดขึ้นแน่ถ้ายังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่แถวนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน ทะเลในปัจจุบันมีปลาวาฬอยู่ทั่วไปรูปร่างและขนาดของปลาวาฬนั้นมีขนาดใหญ่เท่ากับปลาวาฬหลังค่อม มันจับสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่และสัตว์น้ำตัวเล็กๆมากมายเป็นอาหาร มันใช้ปากของมันเหมือนตะแกรงตักแพลงก์ตอนและปลาเล็กปลาน้อยไปเป็นอาหารจานใหญ่ ฟันของปลาวาฬมีขนาดเล็กกว่าเหมือนกับปลาโลมาจับและล่าปลา